ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะพามาสอนวิธีการใช้ Stop Motion Studio EP สอง นั่นเองนะครับ นี่ Stop Motion ต่อจากนั้นครับ กดให้หมดนะฮะ โอเค มันจะมาหน้านี้นะครับ พอเรากดเข้า Stop Motion Studio เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเอ่อจะทำแอนิเมชันก็กด New Movie นะครับ กดเลยครับ ที่มันเป็นรูปบวกเนี่ยครับ จึ๊บ ก็ถ้ามันถามว่าต้องการให้มันเข้าถึงกล้องของเราไหม ก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ เออใช่ ผมมีอีกอันนึงครับ อันนี้เป็นอันที่เขาเจ้าทำไว้แล้ว นี่คือตัวอย่างที่เขาทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูตัวอย่างที่เขาทำไว้แล้วก่อนนะครับ โอเคครับ ตัวอย่างก็จบไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาต่อถึงเรื่องของเราเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือกล้องของเรานะครับ ถ้าเรากดที่หน้าจอมันจะเป็นการโฟกัสนะครับ โอเค ผมจะเอ่อพาทำตัวอย่างคร่าวๆอย่างเช่นตัวนี้ครับ วิธีการถ่ายนะครับ ก็กดตัวรูปกล้องตรงข้างบนที่มันเป็นสีฟ้าๆตรงนี้ที่ผมจิ้มไว้อยู่นะครับ กดเลยครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็ กดถ่ายไปเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้สองภาพ สามภาพแล้วครับ ผมจะบอกเคล็ดลับในการถ่ายทำให้มันง่ายขึ้นครับ ไปปรับตรงมุมทางซ้ายมือของเราเลยนะครับ นี่ฮะ ถ้าพอเราปรับแล้วมันจะเห็นภาพเก่าที่เราได้ถ่ายไว้นะครับ ถ่ายปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ จะเห็นภาพลางๆของภาพเก่าของเราครับ ก็ค่อยๆถ่ายไปครับ ถ้าอยากให้เร็วก็ถ่าย เอ่อ แบบเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ่าย ถ้าอยากให้ช้าๆก็ค่อยๆถ่ายครับ ช้าแล้วก็นี่ครับ โปรแกรมนี้สามารถถ่ายไปได้เป็นร้อยเป็นพันภาพเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างสักประมาณร้อยภาพนะครับ ขอแนะนำถ้าเออ ท่านผู้ชมอยากถ่ายก็ จับกล้องไว้นิ่งๆนะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีขาตั้งกล้องผมเลยทำอย่างนี้ครับ เอาสัก วันนี้ผมจะสอนเอาสักสี่สิบภาพก็พอนะครับ โอเคครับ วิธีการดูว่าเออ เรา วิดีโอเราเป็นยังไงก็กดตรง ตัวเพย์เลยนะครับ ตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงค้อนตีอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่า คนงานกำลังก่อสร้างครับ นะ ทีนี้เอ่อ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์อะไรกับคุณผู้ชมบ้างเลยนะครับ เอ่อคลิป นี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ บายครับ เย้